พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดตัวเลยด้วยรูปนี้
ครับ
อันนี้คือ
หิน
หิน ตกใจป่ะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู เอาจริงๆเราก็ตกใจ
อืม
อยากจะถามเหมือนกันว่าก่อนที่เขาตัดสินใจที่จะเลือกหินก้อนนี้มาตั้งที่หน้าบ้านเนี่ย
ครับ
อะไรคือ
เขาเห็นเป็นรูปอะไร
แล้วใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือความสูงนี่ประมาณ3เมตรได้
อืม
คือใหญ่มากตัวลุงนัทไปโอบนี่ยังโอบ
สูง
ไม่
โอ้ไม่มิด
มิดเลย
ต้องประมาณ3 คนน่ะ
อ่ะมันเป็นยังไงคุณเห็นเป็นยังไงหรืออะไรเป็นดลจิตดลใจให้มาตั้ง แล้วมันมีความเสียหายหรือดี
อืม
ในทางฮวงจุ้ยยังไง อันนี้รู้สึกเขาจะตั้งอยู่ที่หน้าบ้านฝั่งมังกรคือซ้ายมือด้วย
ครับ ใช่
ดูกันค่ะ เป็นไง
อันดับแรกที่เราเห็นเนี่ย ถามความรู้สึกกันก่อนเลยว่าเวลาคุณเห็น ก้อนหินชิ้นนี้ คุณคิดว่ามันสวยงามไหม
เหมือนไดโนเสาร์ไหม
หรือคุณสื่อว่าเป็นเห็นเป็นลักษณะอย่างไร คือในทางฮวงจุ้ยเนี่ย ที่ท่านอาจารย์เคยสอนไว้เนี่ยท่านจะบอกเสมอว่าเมื่อเราเห็นรูปลักษณ์ของสิ่งของใดๆและสื่อไปถึงอีกสิ่งอื่นได้ นึกออกไหม
อืม
สื่อไปถึง
สื่อไปถึงได้ว่า ไอ้ชิ้นนี้มองแล้วเหมือนอะไรเหมือนมังกร
เออ
นะเหมือนนก
อ่าฮะ
เหมือนปลา
เหมือนภูเขา
เหมือนช้างอะไรสักอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสื่อแล้วไปเห็นถึงความเป็นมงคล ก็จะเกิดความเป็นมงคลเหมือนเวลาเรามองก้อนเมฆ
ครับ
เราบอกเอ้ยเนี่ยเหมือนเมฆเป็นรูปมังกรเลยนะอะไรเงี้ย
เหมือนสิงโต
อืม
หรือเป็นรูปนกบินอยู่โอเคอย่างเงี้ยได้
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่คุณบอกว่า เหมือนแบบ อะไรนะเหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์
แม่มด
ที่ผมมองเป็นเหมือนอะไรอ้าปากเตรียมอะไรกระชากวิญญาณ
อะไรก็แล้วแต่
อ่าอ่า
อะไรเงี้ย
เหมือนปีศาจ
เหมือนปีศาจเนี่ยมันก็เป็นสื่อไปทางนั้นเช่นเดียวกัน การที่มีรูปลักษณ์ของก้อนหินใดๆก็แล้วแต่ที่สื่อถึง สิ่งที่แบบว่าไม่เป็นมงคลเนี่ย นะฮะ
อืม
มันก็จะเกิดความไม่เป็นมงคลต่อพื้นที่นั้นๆและโดยเฉพาะลักษณะของภูเขาซึ่งภูเขา
อืม
ที่มีลักษณะเป็นปลายแหลมเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเป็นตัวแทนของธาตุไฟด้วย
ครับ
อันที่สอง ภูเขา ต้องมีความสวยงาม
อืม
เหมือนอย่างที่ตอนนี้เรามีเคล็ดวิชา ภูเขาเขียวเห็นไหม
อืม
ภูเขาเขียวในเคล็ดวิชาของท่านอาจารย์เนี่ยถ้าท่านดูยอดเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นปลายแหลมนะ ยอดเขาของท่านอาจารย์นี่มนมนมนนะมนมน เป็นภูเขาเขียวทำ
โค้งอ่ะ
อืม
นะ
โค้งอย่างเงี้ย
ดูสวยงาม
อ้าว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในการใช้วิชาหรือการนำพวกก้อนหินต่างๆที่มาประดับเนี่ย เราต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกก้อนหินนั้นๆนะแม้แต่เวลาเราเลือกก้อนหินไปประดับในอะไรนะในเคล็ด
อ่า
ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำอะไรเนี่ย
ใช่
เราต้องเลือกหินที่หนึ่งไม่แตกไม่บิ่น
ค่ะ อืม
ไม่มีเหลี่ยม
ไม่มีปลายแหลมนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องคัดเลือกกัน
อืม
เช่นกัน ลักษณะคุณต้องการนำก้อนหินเนี่ยมาตั้งวางไว้ในพื้นที่ของบ้านเนี่ยคุณก็ต้องเลือก ก้อนหินที่ดูแล้วมีลักษณะความเป็นมงคล
อืม
อ่า
อืม
นะไม่ใช่ว่า อะไรก็ได้
อ่า
นึกออกไหมไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้มาตั้ง
ลุง
ครับ
หนูอะ กลัวอะไรอย่างรู้ป่ะ
ครับ
เจ้าบ้านเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่ามันสวยก็ได้ไง
ก็นี่ไงมันเป็นจินตนาการแต่ละท่าน
คือ พอเขาอาจจะเห็นว่าโหมันคือภาพ
ก็นี่สวยของเขาแล้ว
ใช่ค
เนี่ยคือืน่ากลัวไง
อ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านที่ผมบอกไงว่าบางท่านเข้าใจว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สวยงามในมุมมองของตัวของท่านแต่ละ
เออ
อืม
ท่านไง
อืม
แต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
อืม คือนั่นหมายความว่าคุณต้องเรียนรู้ฮวงจุ้ยด้วยเหรอ
ต้องเรียนรู้นิดนึงเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ย พลังกระแสพลังที่เข้ามาสู่ผ่านประตูรั้วเข้ามาแล้วจะเข้าบ้านเนี่ย เห็นต้นไม้สวยงามไปเล่นต้นไม้ เห็นแสง ก็ไปที่พื้นที่ที่มีแสง
เห็นน้ำ
เห็นน้ำก็ไปเล่นน้ำ
อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าพลังเนี่ยเหมือนเด็กๆอ่ะนึกออกไหมฮะพลังเหมือนเด็กๆคือพอเห็นอะไรก็อยากจะไปเล่นเห็นของสวยงามก็ไปเล่นเห็นน้ำก็ไปเห็นมีไฟก็ไป
อืม อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดไปพื้นที่ที่มืดปิ๊บมืดมิดปุ๊บพลังไม่ไปละ
อืม
ครับ
พลังกลัวความมืด
ค่ะ
ไม่ไปพื้นที่มืดถ้ามีแสงสว่างถึงจะไป
ครับ
อ่า
อันนี้หนูรู้แล้วว่าเขาอาจจะเห็นว่าหินก้อนนี้
อืม
เป็นภาพเป็นรูปของนกเป็ดน้ำที่ขี่อยู่บนปลาวาฬ
นี่ไอ้ไงนี่คือการมอง
แน่ นกเป็ดน้ำ
เออ
อ่า
ที่ขี่อยู่บนปลาวาฬ
อ่า
โอเค
อ่า
แก้ไขเถอะแก้ไขเถอะ
อ่านะก็อย่างที่บอกไงว่า คือในทางฮวงจุ้ยเราค่อนข้างมองในเรื่องของ สื่อความหมายหรือนัยยะต่างๆที่ปรากฏต่อสายตาเรา
อืม อืม
กระแสพลังเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเด็กๆไง
จ้ะ
คือเขามองเห็นอะไรที่ดีที่เป็นมงคลเขาจะไปเล่นให้พลังหยาง
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาเห็นอะไรที่แบบมืดมิด เป็นสิ่งของที่น่ากลัวปุ๊บเขาก็จะไม่ไป ก็ทำให้ไม่เกิดพลังหยางในพื้นที่นั้นก็เช่นกัน
อ่า
การที่เรานำก้อนหินที่แบบมีรูปลักษณ์ที่ ไม่สื่อถึงความเป็นมงคลอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ ทำให้เกิดความเป็นอัปมงคลในพื้นที่ละ
อืม
ครับ
มันไม่นำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองหรือความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องรู้จักพิถีพิถันในการเลือก สิ่งที่จะมาประดับ อย่างยุค8ที่เราผ่านมาส่วนใหญ่ ท่านอาจารย์แนะนำเป็นอะไรนะหินรู
หิน หมายเลข8อ่ะหินรูที่เป็นรูปเลข 8อ่ะ
หินรู ที่เป็นรูปเลข8ที่มี
เออ
ช่องเนี่ยแบบมองไปแล้วเป็นรูปเลข8อันนั้นเพราะว่าเลข8เนี่ยคือเลขประจำยุค8ที่ผ่านมา20ปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ครับ
หมายความว่าเมื่อพลังเข้ามาผ่านเลข8ปุ๊บก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่เรามาสู่เรา
ผ่านเข้ามาหาเรา
อืม
ซึ่งท่านอาจารย์ก็มีแค่นี้สิ่งเดียวที่ท่านอาจารย์แนะนำว่าถ้าคุณจะเอาเป็นรูปก้อนหินนะก็คือมีแค่ชิ้นนี้แหละ
อืม อืม
ที่เป็นมงคลส่วนชิ้นอื่นท่านก็ไม่ได้แนะนำเลยในยุค 8ครับ
ค่ะ ก็ยุคเก้าเห็นอย่างนี้แล้วตัดใจ
ครับ
ยกออก
ครับ
ครับ
แล้วก็กลัวว่าจะต้องถามว่าแล้วถ้างั้นหนูจะหาก้อนหินก้อนไหนมาตั้ง
ไม่ต้อง
ก็ยังไม่ต้องว่าง
หาปล่อยให้เป็นลานหน้าบ้านกว้างๆไว้ก่อน
เออ
คือหนูเคยเจอคำถามลุง
ครับ
คุณแตงเขาบอกว่าในยุคแปดใช่ป่ะก็ต้องตั้งภูเขาตามสมมุติโหเก่งมากอะรู้จากดาวภูเขา
เลขแปด อืม เออ
ดาวสายน้ำให้ไปตั้งน้ำ
ครับ
ตรงไหนเป็นดาวภูเขาให้ตั้งดาวภูเขาเพราะฉะนั้นยุคเก้าดาวภูเขาจะอยู่ที่เลขเก้าดาวน้ำจะอยู่ที่หนึ่งหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วท่านอาจารย์ก็บอกเสมอว่าในยุคเก้าเนี่ยไม่มี
อ่า
ความชัดเจน
ความชัดเจนและความเป็นมงคล
อืม
มาก เท่ากับในยุค 8
ยุคแปด
อืม
ไม่ต้องไปหาสรรหา
ในยุค8เนี่ยท่านบอกว่าพลังมาเต็มๆ 100% คุณรับไปเลย 100
ค่ะอืม
คุณถึงแม้คุณจะทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็ยังมีพลังเหลือส่งพลังหนุน
พลังมงคล ของจักรวาลอยู่
ยังหนุนคุณอยู่
อืม ค่ะ
แต่ในยุค9เนี่ยเขาเรียกว่าพลังเนี่ยจากยุค8ที่มีอยู่100ยุค9เนี่ยสตาร์ทที่20ไม่ได้สตาร์ทที่100
อ่า ครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อเกิดคุณเกิดความเสียหายใดๆเนี่ยมันก็คือจะทอนไปเรื่อยๆตัดทอนถัดทอนไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้ที่คุณคาดว่ามันจะไม่เกิดผลกระทบทีนี้มันจะเกิดแล้ว
อืม
นะ
เอาหมดนะ
ใช่แล้วมันจะเกิดแบบรุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณตาโตบอกเมื่อสักครู่ว่า
เอาหมดเลย
อย่า
ไม่ต้องไปตั้งดาไม่ต้องไปตั้ง
ไม่ต้องไปทำเลยเอาตามที่ท่านได้เรียนรู้จากคลิปต่างๆที่เราบอกกล่าวว่ายุค9ท่านอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นเป็น
เนี่ย
step ไป
ติดคิดง่ายๆไปติด
ใช่เอาแบบง่ายๆที่แบบถูกต้องตามหลัก
เดี๋ยว
ต้อง
ติด
วิชา
ใช้รูปลักษณ์อะ
ภาพอ่ะ
ใช่
แทน
เออ
อืมใช้
เอา
เรา
รูปลักษณ์แทน
อย่างนั้นก็พอ
คือเอาที่เรารู้จริง
ใช่
ค่ะ
ๆอย่าคิดว่าเออเดี๋ยวฉันจะวางหินวางอะไรนู่นน่ะ
ใช่
อ่า
คือยุค9นี่เราอย่าไปอะไรนะ คิดเอาเองว่าทำอย่างเงี้ยจะโอเคเพราะ
<laughs>
คือคิด
บางทีมันผิดแล้วมันหนุนทำให้เกิดผิดเพราะท่านจะบอกว่าดาว9เนี่ยหนุนดีก็ดี
ใช่
คบเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัว
ถ้าไป
พบเพื่อนชั่วยิ่งชั่วกับเพื่อนอีก
คือถ้าเกิดไปเจอสิ่งที่แบบหนุนให้เสียก็จะเสียมากขึ้นไปหลายเท่า
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นสิ่งต้องระวังมากๆในยุค9
หรือกระทั่งบ้านบางบ้านที่บอกว่าสร้างบ้านในยุคเก้าข้างหลังเป็นทิศใต้
ครับ
อืม
นี่กะว่าสร้างบ้านเก้าเลยจ้ะ
อ่า ดีของยุคเลยว่างั้นเถอะ
สุดท้ายคุณก็อยู่ได้แค่20ปี แต่อาจารย์บอกว่ากว่าจะอยู่ได้20ปีคุณน่าจะหมดฤทธิ์อ่ะหมดฤทธิ์ของความเป็นมงคลตั้งแต่3ปีแรกแล้วอ่ะ 3ปีหนีไม่พ้น
ใช่
เพราะว่า
แล้วมันชัยภูมิด้วยอะไรด้วย
เพราะว่าเจ้าว่าดาวบ้านเก้า
ดาวประจำบ้าน
ดาวบ้านเก้าของยุคเก้าเนี่ยไม่มีเลขอะไรดีเลยในแต่ละพระราชวัง
ไม่ ทั้งเก้าพระราชวัง
ฉะนั้นมันก็เลยแต่ว่า มันก็อยู่แบบทรง
คือบ้านเก้าในยุคเก้าเนี่ยดีที่สุดในยุคเก้าก็จริงแต่พลังไม่ได้มี 100% มงคลนะ
จ้ะ
ๆครับ
พลังมงคลนี่ก็อย่างที่กล่าวอ่ะ
อาจารย์บอกหาดีไม่ได้
มันไม่มีเลยจะถึง
หาดีไม่ได้เลย
10% หรือเปล่ายังไม่ทราบเลย
ใช่
นะ
เดี๋ยว FC ฟังแล้วตกใจเราพูดอะไรปลอบใจ FC หน่อยดีกว่า อ่ะไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี
สวดมนต์นะ
ไม่คือสิ่งนี้มันอย่าบอกว่าฟังแล้วหมดกำลังใจอันนี้ถือว่าให้เรามีการเตรียมตัว
ใช่
เรียนรู้
เตรียมรับ ภาวะ ที่มันอาจจะแบบ ถดถอยลงเล็กน้อยสำหรับบางท่านแต่ท่านใดที่ทำฮวงจุ้ยตั้งแต่ยุค8มาต่อเนื่องถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ท่านอาจา
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล
ทำต่อ
รย์ยืนยันเลยว่าเคล็ดยุค8เนี่ยที่คุณตั้งไว้แล้วนะ
ใช้ยาวๆไป
ใช้ยาวๆไป
ใช่
เพียงแต่ว่าในยุค9ต้องมีบางสิ่งบางอย่างหนุนเข้าไป
เพิ่มเข้าไป
หนุนเข้าไปแค่นั้นเอง
สิ่งเหล่านั้นที่คุณจะหนุนก็คือดูในรายการนี่แหละ
ใช
ครับ
ที่เรามาบ่อกกันทุกเที่ยงทุกเย็นคือเราอัปเดตสถานการณ์
ครับ
ใช
ของยุค่เก้าให้คุณในเที่ยง ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ครับอุ่น
เวอร์ไวกระทั่งรับอรุณ
อ่า ครับ
ครับ
เช้ากลางวันเย็นช่วงนี้คุณดูไปเถอะเนี่ยแหละคือสิ่งที่ท่านอาจารย์เตรียมมาให้พวกคุณ
ใช่ ใช่ใช่ท่านอาจารย์เตรียมไว้แล้วแล้วก็
ปฏิบัติ
เวลาที่บ้านภูเขามีงานใดๆเนี่ย ท่านต้องติดตาม
ค่ะ
เพราะท่านอาจารย์คือว่าเวลาท่านทำพิธีใหญ่ๆนะที่บ้านภูเขาหมายความว่าสิ่งนั้นมีความจำเป็น
ครับ
ที่จะช่วยปกป้องท่าน
จำเป็นต้องทำ ต้อง
แล้วการปกป้องเนี่ยไม่ได้ปกป้องแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ปกป้องแบบยาวๆเลยอ่ะ
อาจารย์แกมอง20 ปีเลย
ค่ะ
20-40 ปีอ่ะท่านมองเวลาให้
20 ปีขึ้นเลยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็ปกป้องพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยไปยาวๆเพราะฉะนั้นท่านต้องพยายามติดตามเฟซหรือว่ารายการของอาจารย์หม่าวเป็นประจำเพราะว่าเวลาบ้านภูเขามีพิธีการต่างๆเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้พวกท่านพลาดไง
ค่ะ
คือบางท่านเนี่ยมันรู้ว่าวันสุดท้ายเขาแบบอย่างเช่นเขาปิดรับไปแล้วอยากจะไปมันไปไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่มี walk in ด้วย
ไม่มี
กดถูกใจซะกดกระดิ่งกดถูกใจ
ให้มีสัญญาณเตือนบ่อยๆท่านจะได้ทราบข่าวล่วงหน้า
เวลา เวลามีอะไรใหม่ๆเขาก็จะ เออ ครับ
นะครับ
แล้ววันนี้อุปกรณ์ฮวงจุ้ยประจำยุคเก้ามีอะไรคะคุณแตง
โอ้อันนี้ติดตัวเลย
ติดตัวเลย
อันนี้ท่านอาจารย์เตรียมไว้ให้เป็นอัญมณี4สี4ชนิด นะฮะ แล้วก็ ผูกรวมกันนะฮะด้วยด้ายแดง
ค่ะ
แล้วก็มีด้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเกือบ5ธาตุแล้วล่ะเกือบครบแล้ว5สี5ธาตุ ท่านอาจารย์บอกว่า สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ถ้าคุณมีไว้ติดตัวห้อยติดตัวไว้เป็นประจำเนี่ยตลอดในอายุ9เนี่ย สิ่งนี้จะช่วยปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้ท่าน นะให้มีความปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
และช่วยหนุนให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยได้โดยง่าย
อืม
นะคือ เขาเรียกเป็นอุปกรณ์ติดตัวแหละ นะอย่าไปคิดว่า
อืม
สวยงาม
อืม
แต่ให้คิดว่าเป็นสิ่งของเพื่อป้องกันภัย
ค่ะ
เป็นสิ่งของป้องกันภัยในยุค9
อืม
แล้วคุณก็สามารถ ติดตัวได้ทั้ง ตั้งแต่เด็กนะ
ครับ
เด็กๆผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
จนกระทั่งไปถึงแบบผู้สูงอายุได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
อืม
นะก็ฝากทุกท่านได้พิจารณาแล้วก็เตรียมตัวนะแล้วก็ไปดูกันว่า
ครับ
คุณมีความพร้อมที่จะเริ่ม นำมาใช้ได้เมื่อไหร่ก็รีบๆ
คือปกติอ่ะเราก็จะมีชุดนี้พกไว้อยู่แล้ว
ใช่
เราก็พกเพิ่ม
พกเพิ่มไป
อ่า
ขึ้นไปอีกเนี่ยอันนี้ชุดนี้คือมาตรฐานนะคะ เนี่ยคุณแตงก็มีลุงก็มีมาตรฐานที่ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์หมาต้องมีอยู่แล้วทุกคนคือชะเอมด้ายแดง
ใช่ใช่
เชื่อมได้แดง
ใช่จะเอ็นแม่แดง
ผีซิ่ว
ผีซิ่วแล้วก็เหรียญ
อันนี้เพิ่มไปนิดนึงเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยก็ยังพกได้ต่อนะอย่า
ใช่
พกไปเรื่อยๆ
ทิ้งใช่ค่ะ
นี่ไง
คืออย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าครบปีหนึ่งคุณก็มาล้างพลัง
เออไหนเลย อืม
หรือถ้าเกิดใครมีความขยันหน่อยก็ทุกเดือนก็ล้างพลังด้วย
อืม
อ่า
ธู
อืม
ปปรมาจารย์เนี่ยนึกออกไหมคุณใช้ธูปปรมาจารย์เนี่ยล้างพลังเอา
อ่า ของคุณแตงเขาของคุณลุงเขาอยู่นี่
นะ
เอาอ่า
เนี่ย <laughs> หนักไหมคะ โอเค อ่ะ
ตรงนี้เห็นยืดหน่อย
<laughs> มาทีนี้มาถึง ช่วงอะไรคะปิด
ถูกใจ
เอาฮวงจุ้ยในใจ
อ๋อ
ผมช่วยในใจ
แห่งเต๋าหมวกดำ
ครับ
ฮวงจุ้ยของ
ท่านอาจารย์หมา
โอเค
ครับ
นะครับ ความก้าวหน้าและความสำเร็จ
จ้ะ
จะเกิดขึ้นได้เสมอ
อือฮึ
หากเราไม่ยึดติดหรือหลงชื่นชมอยู่กับความสำเร็จ แห่งวันวานที่ผ่านมา
โหลึกซึ้งนะเนี่ย
นะบางคนแบบ
คือคนมีความสุขอ่ะก็อยากจะอยู่อย่างนั้นตลอดไปโดยที่
ใช่ ไม่เปลี่ยนแปลง
ก็คิดว่ามันจะไม่เปลี่ยนหรือเปล่าแบบอยาก
มันจะยาว
คิดแล้วว่าเพียงพอแล้ว
มันไม่ยั่งยืนหรอก
เหมือนคนทำฮวงจุ้ยเนาะ
เออ
แบบยุคก่อน
ติดลมบน
อาจารย์เรา ผมเคยเจอคนทำฮวงจุ้ยแบบ
สบายสบาย
สมัยก่อนเลยแล้วเพิ่งมาเชิญตอนยุคที่ผมเป็นทีมงาน
เขาเข้าใจผิดหรือไง
เขาบอกว่าอ้าวก็นึกว่าตรวจยุ
ทำครั้งเดียว
คละครั้ง
นี่คนพูดอย่างนี้บ่อยมาก
นั่นน่ะโชคดีนะที่ความสำเร็จเขายังได้อยู่เพราะว่าอาจจะเป็นดวงชะตาเขา
อืม
พื้นฐานที่การวางฮวงจุ้ยแต่แรก
ต้นทุนเขา อะไรแบบนี้
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์วางพื้นฐานให้ยาวๆก็จริง
ใช่
แต่บางทีซะ
ทุกปีไง
สิ่งแวดล้อมโดยรอบพื้นที่ของท่านน่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไป
มันเปลี่ยนแปลงเพราะท่านไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่โตอะไรเงี้ย
ใช่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ใช่
อืม
บางทีท่านก็ต้อง
มีสิ่งก่อสร้าง
ตรวจสอบดีๆ
มีถนนสะพานยกระดับ
ถูก อ่านะ
ทำถนนสูงขึ้นอีกเพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างเงี้ย
แต่พี่คนนี้ที่ผมเห็นสังเกตนะผมมองว่าพื้นที่เขาใหญ่เขาก็เลยไม่โดนกระทบกระเทือนมากเท่าไหร่นัก
อ๋อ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 
เขาก็เลยแบบนิ่งๆมาแต่บางบ้านที่แบบ
อ่าอ่า
ที่รีบมาเพราะว่ามันเกิดการกระทบกระเทือนว่า
อืม
โดนแล้ว
พื้นที่เขาเล็ก
ใช่
อ่า
เพราะเขาโดนพิฆาตจาก
คือสิ่งก่อสร้างที่แบบตึกสูงล้อมบ้านตัวเองเงี้ย
ที่มันเปลี่ยนแปลง ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เออ
เปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ
อย่างในเมืองนะพี่นะแถวพญาธงพญาไทเงี้ยสมมติมีที่เจ้าขุนมูลนายนะ
อืม อืม
แล้วพอเจอตึกสูง
อืมบัง
เรียบร้อยเลยเป็นเรื่องเลยอันนี้เห็นชัดเลย
ภูเขาบังหน้า
อันนี้รู้เรื่องประมาณสมัยคุณปู่คุณย่านี่เขาดี
อืม
อืม
สมัยพอสมัยลูกหลานเหลนโอ้โห
ไม่มีตึกสูง
ค่ะ
อ่า
ทำไมเป็นอย่างนี้
ใช่
เหมือน
ทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหมด
เพราะก็เรียกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกปี
ใช
ครับ
่
เหมือนกับที่เราบอกว่าไท่สุยก็คือราศี
ย้าย
มันเปลี่ยนทุกปีอย่างเช่น
อืม
อืม
ปีที่แล้วเป็นราศีปีเสือปีนี้เป็นราศีปีกระต่ายปีหน้าเป็นมังกรคือเห็นไหมว่าคำว่าไท่สุยคือราศี
ครับ
ดาวยังเคลื่อนทุกปีเลย
ที่เข้ามาประจำการ
ราศีนะ มันก็จะเปลี่ยนมัน12เดือนก็เปลี่ยนรอบหนึ่งหนึ่งราศี 12 เดือนหนึ่งราศีเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มีผลกระทบ
อืม
ใช่ไหมอย่างราศีคุณไปชงกับราศีใดเนี่ย โดน ใช่ไหมหนึ่งเรื่อง
ถูก
อันที่สองคือทิศของสามเพชฌฆาตที่บางท่านถ้าไม่ได้เรียนอาจจะงงๆสามเพชฌฆาตคืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะมันก็จะโดนไปด้วยดอกหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เพราะในสิ่งนี้หมายความว่าในทางฮวงจุ้ยเองท่านอาจารย์ย้ำเสมอว่า ต้องมีการตรวจสอบ
อืม
ตลอดอย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆถ้าคุณไม่เคยตรวจสอบเป็นแบบบ่อยๆทีๆ ปีหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ก็ต้องทำครั้งหนึ่ง
อืม
อย่างน้อยๆเลยไง
อ่าอ่าอ่า
อืม
น้อยสุดแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับว่าแก้ชงประจำปีเอา
น้อยสุด
อืม
อ่า
ง่ายๆเราพูดว่าแก้ชงประจำปีก็แล้วกัน
อืม
ครับ
ถูกต้อง
มันต้องมีโอเค
ค่ะก็เป็นเรื่องราวสาระความรู้ดีๆแล้วก็มีความบันเทิงอยู่ด้วยนะ
ครับ
ก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ เจอเด้พรุ่งนี้กลับมาทำงาน